สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะพาไปนั่งทานอาหารไทยในสวนสวยสไตล์ยุโรปใจกลางกรุงกันค่ะ ที่ร้าน Le Rêve Garden and Eatery ซึ่งอยู่ย่านถนนนางลิ้นจี่ที่ใครหลายๆคนเรียกย่านนี้ว่า Beverly Hills เมืองไทยนั่นเองค่ะ ร้าน Le Rêve Garden and Eatery เป็นร้านอาหารไทยที่ซ่อนตัวอยู่ในสวนสวยสไตล์ยุโรปของโครงการ De Forest ที่ปกคลุมไปด้วยธรรมชาติอันเขียวขจีของต้นไม้น้อยใหญ่ทั่วทั้งโครงการ ทำให้ที่นี่มีบรรยากาศดีร่มรื่นมากๆเลยล่ะค่ะ การตกแต่งของร้านจะเป็นแบบเรียบง่ายน่ารักน่ารักกับบรรยากาศสบายๆ โดยที่นั่งรับประทานอาหารนั้นจะมีทั้งโซน indoor และก็ outdoor โดยในส่วนของ indoor นั้นจะเป็นห้องแอร์มีลักษณะเป็น glass house เล็กๆ ที่สามารถนั่งทานอาหารไปชมวิวสวนข้างนอกไปได้แบบเพลินๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็โซน outdoor นั้นจะเป็นที่นั่งที่อยู่ในบริเวณสวนด้านนอกทำให้ได้แนบชิดกับธรรมชาติแบบสุดๆด้วยเช่นกันค่ะ ในส่วนอาหารของที่นี่นั้นจะเน้นที่เมนูอาหารไทย ซึ่งจะมีทั้งเมนูอาหารไทยโบราณ และอาหารไทยพื้นบ้าน โดยจะมีเมนูให้ลองเลือกชิมกันได้หลากหลายเมนูเลยล่ะค่ะ แต่เมนูที่เราเลือกชิมนั้นก็จะเป็นเมนู basic basic เลยล่ะค่ะ และรสชาติของอาหารนั้นบอกเลยค่ะว่าอร่อย ร้าน Le Rêve Garden and Eatery จะเปิดให้บริการทุกวันเวลา 11 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมองหาร้านอาหารไทยอาหารอร่อยบรรยากาศดีนั่งเพลินแล้วก็ เราขอแนะนำร้าน Le Rêve Garden and Eatery จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เราอยากให้มาลองกันค่ะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและขอให้ทุกคนเชื่อว่า เวลามักสั้นเสมอสำหรับคนที่ต้องการเวลา แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ